สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
จึดึง
M R E
ย่อมาจาก ไม่รู้อีอี ว่าไม่ใช่
อะไรนะ
อะไรนะ
Meal ready to eat
Yes
อันนี้ของเราเป็นเมนูที่ สิบสามมีชีสซอสเทอรินี่แล้วก็
เรียนนะทุกคน
vegetarian แกะกัน
ทุกคน
แค่ทุกคน
เราแกะมาแล้ว
ได้แล้ว อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นอาหารของทหารอเมริกันนะคะทุกคน
ตัดมัน แต่เราเป็นคนไทยแล้วเราก็ไม่ใช่ทหารด้วย
เดี๋ยวเราจะลองกินกันว่าทหารอเมริกันเขากินกัน
ขอกินได้ไหม
ยังไง
พูดได้ไหมพี่จี
เทแล้ว
เพียวมาก
นี่
นี่
เยอะมากเอาดีมีช้อนด้วยนะ
จริงนะเอาดีๆนะ
เราจะเริ่มกันยังไงดี โอ้ยทุกคนนี่มัน M and M เลยนะ
อะไรนะ
M and M
อ๋อเอ็มแอนเอ็มนะ อันนี้ peanut butter ไว้กินกับ
อันนี้เป็นแครกเกอร์
ขนมปัง
แครกเกอร์ขนมปังเออกินด้วยกัน
ไว้กินกับพวกแครกเกอร์กับขนมปังทุกคนอันนี้กินด้วยกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
อาหารหลักปะ ไอ้ยไม่ใช่
อ๋อ น้ำ orange อันนี้อะไร อันนี้เป็นที่อุ่นมั้งใช่ไหม
ใช่ที่อุ่น
อันนี้เป็นที่อุ่นนะคะทุก
ใส่น้ำไป
อันนี้ก็คือเป็น
คน
main หลักอะชีสตอร์ติยา
ชีสซาโทรินี
ต๊อตเตี้ย
sorry ทุกคน
ต๊อตเตี้ย
อ่ะ แล้วก็อันนี้
แต่อ่านตอร์ติยาไงแป้งตอร์ติยาไง
อันนี้
มันฝรั่งแล้วก็เกลือนู่น
อ๋อ
มี bubble gum ด้วย
เป็นเครื่องปรุงแล้วก็ของหวานนะคะอย่างแรกที่เราจะกินกันก็คืออันนี้ก่อนนะ เราจะกินขนมก่อนแล้วเราค่อยกินข้าว มันก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะทุกคน
ได้ใช้ท่านี้แล้ว Blocker
เนี่ยมันก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อะทุกคนอย่างเงี้ย แต่ว่า
peanut butter เลยอะ
เขาไม่ค่อยดมกันเอ็มเอ็มไม่มีใครดมหรอก
กินเลย กินเลย
ไหนวะ
บูด บูดแล้ว
มันเสียยังวะ
บูดแล้ว
จริงเหรอพูดแล้วเหรอ
อืมมึงไม่ได้เลย ทุกคนกิน
มันก็ ไม่ก็เป็นเป็นอย่างนี้แหละมันของห้าบาทอ่ะ
เออมันกลิ่นไงมันมันกลิ่นแพ็คไง
อืม
อืมกลิ่นไม่ดีเลย
ว่าคูคาเลยอ่ะ
ทุกคนเอาเป็นว่า อันเนี้ยพักก่อน
แดกไม่ได้
พักก่อน
แม่บอกให้เธอพักผ่อนโง่มีน้ำ orange juice กับ
เพราะว่า
น้ำเลมอนเนดเราจะเทเลมอนเนดให้ดูก่อนนะคะ
เลมอนเนด เพราะว่ากลิ่น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็คือบ่ได้เลย
ดม
อีโน
ดมดมดม
อีโนใครกดรถแน่นเฟ้อรู้จักปะใช่เลย ใช่ ใช่เลย
ว้า
อีโนใครกดรถแน่นเฟ้อ
ย
you know
อยากกินนะดิ
อย่าดมผมไม่ดมก็จมูก
ไม่มีที่คนอ่ะ
ทุกคนเนอะ
แล้ว
ดมค่ะแล้วจะรู้ว่าอีโนอ่ะใช่สปอนเซอร์ค่ะ
เอาจริงป่ะเหมือนเกลือแร่
อืมก็แรกอีโนอ่ะ
ว่าหรือว่าทหารเขาต้องใช้เกลือแร่หรือเปล่าเขาเสียเหงื่อเยอะหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เชียร์ชิม เหมือนเกลือแหละ กินได้
ชอบชอบเกลือแร่
อืมอืม ส้มอร่อยเนาะ
น้ำมะนาวก็เปรี้ยวนะ
ของมึงอะไร กลิ่นไม่ดีเลยสักอันอะ น้ำน้ำเนี่ยกลิ่นไม่ดีเลย
อุ้ยแต่อันนี้เปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวแล้วก็จืดแต่เปรี้ยว
อันเนี้ยได้อ่ะ ยังไม่ได้คน ข้างล่าง น้ำส้มอ่ะ ไม่ได้เลยเหมือนกิน อีโนใครกดรถแน่นเฟ้อ
ทำไมกลิ่นมันอย่าง
แบบ
มันมีวันหมดอายุอยู่ข้างล่างไหม
นั้นน่ะ
ขอดูหน่อยเนาะ
กลิ่นมันแบบกลิ่นมันแบบผลิตภัณฑ์แบบกลิ่นกลิ่นพลาสติกพลาสติกอะไรเงี้ย
ไม่ต้องกิน
นี่ทุกคนนี่คืออย่างต่อไปอันนี้เป็น
Energy Bar ทุกคน
เออเป็น Energy Bar เป็น
Apple Cinnamon Flavor
Apple Cinnamon เธอเล็บตาลักไหม
ตัด ทุกคน
ชอบสีลุง
รู้ไหมกินเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
มะขามเปียก
มะขามเปียกบา
มะขามเปียกเลยเหมือนมาม่าเผ็ด เหมือนมาม่าเผ็ดปะ
เออ
ไม่อยากกินเลย
แต่เนี้ย
เออเหมือนมากเลย
ขี้
เป็นจุด
กัดนิดนึง
ค่ะค่ะ โอ้
เยอะเชียร์กัดดีกว่า
ไม่ดีเลยอ่ะอ่ะ
มามึงกินอะไร
เอาเอาไป
โอ้ยอย่าปอเกมพร้อมกัน
นี่ไงนี่ไง แบ่ง เฮ้ยหืมหืม
หนึ่งสองสาม
ไม่อร่อย
มันเหมือนขนม
อืม
ชอบกินอ่ะ
โอ้มันแบบ
อันนี้ ยังกินได้ปกติเลยนะแต่ว่าแค่อยู่ที่แบบมึงไม่ชอบมากกว่ากูว่า
อืม
ถ้ามันไม่มีอะไรกินก็กินได้อะ
เออ
หิวหิวอะ
กินเป็นขนมได้อะ
ก็เป็นว่า เออ แล้วแต่คนชอบแหละอันเนี้ยเพราะว่าในกลิ่นแบบไม่ได้จริงๆดู
มันแบบเหมือนเป็นเม็ดข้าวพองข้างในกรึบๆแล้วก็เหนียวเหนียวโฟมโฟมข้างนอกอะ
แต่กลิ่นมันแปลกๆอ่ะ ทุกคนต่อไป แครกเกอร์
กับ peanut butter ถ้าให้มาเป็นซองอย่างนี้แบบเต็มๆเลยนะทุกคน
ทุกคนนี่คือแครกเกอร์
นี่ก็คือ peanut butter อิว
แต่กลิ่นแครกเกอร์แบบ
แต่ก็เหมือน peanut butter แหละ
ค่อนข้างที่จะเหม็นหืนนิดนึง
ซองอะเหม็น
ทุกคนกลิ่นซองเหมือนอยู่ใต้เรือเลย
เออกลิ่นซองแบบ
ทุกคนเคยขึ้นเรือป่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรอะ <laughs> จริง
ต้องเรือนี้เลยเรืออื่นไม่เหม็นจริงๆนะ
จริงทหารเรือทุก
มาเดี๋ยว
โอ้ยไม่ต้อง
คน
ไปให้
พูดนะไม่ต้องลง
เอ้ย มันไม่เป็นไรแค่เรือ กลิ่นมันหืนแต่มันกินได้นะ
จริง
เยอะไป เยอะไปนี่ตึง นี
กินได้แหละกิน่ได้
โฟกัสให้หน่อยได้ไหม
นี่เป็นคนกินเนยถั่วได้นะทุกคน อะไรวะว่าอันนี้อร่อย
อืมอร่อยมาก
เออ อันนี้อร่อยเพราะว่ามันเป็นแครกเกอร์
อืมอร่อย ถ้าเป็นอาหารก็จะเลือกกินแค่นี้
ไม่ได้หรอกคอแห้งตาย
ตอนนี้เรา
ถึง main dish แล้วทุกค
อาหารจานหลักแล้วก็คือชีส
น
อะไรนะแททโทเรนี
กับ Apple sauce yes yes yes
ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอาหารจานหลักเลยนะเขาจะอยู่ในนี้แล้วก็มาพร้อมกับ
ถุงอุ่นอาหารทุกคนแบบไม่ต้องใช้ไฟ you know
เพราะมันเป็นนวัตกรรมมากเลยอ่ะมัน
จริงเหมือนไอ้ที่ใส่หม้อไฟจีนนะทุกคน
เออ
ที่มา เป็นอย่างนี้เลย
ตูม
ตูม เราจะไปอุ่นอาหารกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเราจะมาแกะ apple sauce ให้ทุกคนดูเอง
โอเคทุกคนเราแกะออกมาแล้ว
แล้วก็มี apple sauce โอ้ยในกล้องไม่ดีเลย เหมือน
โอ้ดูควันทุกคน
เขามี seasoning มาให้ด้วยนะทุกคนมาปรุงมีผ้าเปียกทุกคน
เราจะชิมพร้อมกันไหมไม่พอ
เราเอาผ้าเปียกเช็ดมือก่อนทุกคน เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเรา
อ๋อ เขาไม่ได้ใช้หลังกินเสร็จหรอ
เก็บ
ก่อนกินทุกอย่าง
อ๋อ
ไม่มือรหัสเปิดดินไง
อยากกินอันนี้แล้ว
กินเลย
แล้วคอนตู
ชิมเลยครับเชฟ
ก็คือ ไม่โฟกัสเลย
อุ้ยแต่ร้อนมากเลยอะ
ร้อนมาก
เป่าก่อนนะ <laughs> อร่อยปะ
ร้อนอร่อย
รสชาติเป็นไง
กินได้
แค่ไม่ชินแหละใช่ไหมไม่เคยกิน
มันก็แบบ
มีแป้งมีชีสมีซอส
อร่อยนะ โอ้ร้อนอยู่นะ
ทำไมมันชื่อช็อตเทอเรนี่คะ พอเส้นปะ
อืม
ได้อยู่นะมันเป็นชีสข้างในอ่ะทุกคน ไม่ได้เหรอ
ไม่ชอบเหรอ
อันต่อไป
Apple sauce เราใส่ seasoning ไหม
เขาไม่ได้ใส่ในนี้หรอเออใส่ก็ได้
ทุกคน เรารู้สึกว่าอาหารไม่ใช่ทางเราเลย ไม่ไปลบดีกว่านะทุกคน
ใส่มา
เอ้ยออริกาโน่อื้อให้ดมกินแล้วถามว่าจะใส่ไหม
ออริกาโน่เหรอ
ไม่รู้กินเหมือนเติด
ซอลฟรี
กลิ่นแรงมาก
กินแบบไม่ได้เลยอ่ะ ไหน
นี่เอานี่น่าจะเอาไว้ใส่
มาชิมชิมเปล่าๆ
โทโทรินี่
เฮ้ย อร่อยเลยอะ
ไหน
จิม
เฮ้ยมันกินเปล่าๆจริงเหรอเนี่ย
เออ
มันหวานมากมันเป็นของหวานได้เลยอ่ะทุกคนแบบลองกิน
เหมือนรสหน้าพิซซ่าปะ
เทใส่เขาตรงนี้นี่ดิ
เฮ้ยอร่อย
หวาน
แยมเลยอ่ะ
เออเป็นแยมอ่ะเราจะลองกินกับแครกเกอร์ที่เหลือดูนะ
แล้วเขาบอกว่า apple soup can I can I dip เอีย
ไม่กินเลยเหรอ
แล้วก็มาล้างปากกันด้วย bubble gum
มากราง
มีสองเม็ดพอดีเลย ไม่ต้องกินนะนะตากล้อง สรุปไม่ให้มาฝรั่งยาฆ่าตัวตายตอนโดนกบฏจับไป
เออ
แบบกินแล้วไม่ต้องบอกความลับเลยตายเลย
เออ
เอ๊ะอยู่นะ
เฮ้ยถามจริง
มึงมันผ่ากันบูดไหมเนี่ย อ่ะฝรั่งเหรอ
เขาไปเคี้ยวเหมือนแบบ เคี้ยวเคี้ยวแบบที่ถึงบ้านอ่ะเพราะว่าอันนี้ไม่อร่อย
<laughs> ให้เกี๊ยวเพราะว่าไม่มีอะไรกินได้แล้ว
จริงเคี้ยวแบบเคี้ยวมันฝรั่งยังดีกว่ามีกำลังใจในการลบต่อ เราก็จะมาสรุปผลกันว่าเมนูไหนที่ทหารกินแล้วมันมีกำลังใจในการลบ สรุปเลย
ดีกับไม่ work อันที่ดีอันแรกนะคะก็คือ
ก็คือ seasoning อร่อยสุดเลยมีกระเทียมด้วยเราเล่น
ก็คือให้ไปเลยแครกเกอร์กับ peanut butter
สามเสียงบอกว่าอร่อยทั้งสามเสียง
ใช่อันนี้ดี
หนึ่งกล่อง
แล้วก็ถ้าคอแห้งก็อันนี้ดีนะคะ
เลือกน้ำมะนาวดีกว่าน้ำส้มนะทุกคนเพราะว่าอีโนรสมะนาวมักอร่อยกว่าอีโนรสส้มแต่ส่วนตัวกินอีโนรสส้มต่อต่อไป
อย่างที่ดีต่างต่อไปก็คือ
main dish นะคะของเรานั่นเอง
ทัชเชอรี่แล้วก็
ไม่เลย
ก็ไม่กินดีกว่า แต่ว่าก็กินได้แต่ก็ไม่กินดีกว่า
ให้หิวหิวแบบหิวมากไม่ไหวแล้วเงี้ย
ถ้าเป็นอาหารก็กินก็ได้แต่ถ้าอยู่บ้านอะไม่กินดีกว่า
เออ อันเนี้ยสำหรับเนี่ยคิดว่าแบบ Apple Jam แบบดีๆเลยซึ่งหอมมาก
อันนี้ก็ดีนะคะทุกคน
แต่แบบเพื่อนผมอีกคนบอกไม่อร่อย
แต่ว่าหวานไปหน่อยตากล้องไม่ชอบอันนี้
มาถึงกินไม่ได้กันบ้างนะคะทุกคนแบบไม่กินจะดีกว่าก็คืออันดับแรกเลยจัดไป
น้ำส้วม
น้ำส้วม มีจะกินน้ำอะไรจะกินน้ำอะไรจะกินน้ำส้วม ต่อไป อันแรกเลย ก็คือเป็นขนมอะทุกคนที่มันเป็นเม็ดๆเหมือน เอ็น แอนด์ เอ็ม อะ มันไม่ได้เลยแต่ถ้าแบบคิดว่าถ้าอยู่ในสนามรบแล้วหิวหิวขนมก็
ก็กินก็ได้
ก็กินก็ได้
แต่ว่าไม่กินดีกว่าแต่ก็กินก็ได้
ไม่กินจะดีกว่า คือถ้าขายอยู่ในมาร์ทก็ไม่เจ๊งอะ ไม่มีใครหยิบ แล้วก็คือต่อไปลงกันเลยสองเสียงต่อหนึ่งเสียง เฮ้ย Apple Cinnamon Bar ไม่ได้
ไม่ได้
ไงก็ไม่ได้เหมือนกินโฟม
เหมือนกิน
ก็คืออะ
ตอนแรกพูดอะไร <laughs> ไม่พูดอีกอ่ะ
ก็คือ จบหมด ก็ทุกอย่างก็ดีหมดนะ มีผ้าเช็ดมือกระดาษทิชชู่ ช้อน เกลือ
ใช่
ถุงร้อน ดูด้วยนะทุกคนว่าหมดอยู่ยัง
ใช่เพราะเราเพราะเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
แบบเช็ค เช็คให้ทหารดูก่อนแบบเผื่อเขาแบบไม่ได้ดูอะไรเงี้ย
<laughs> เพราะเราก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
ทหารไม่ได้ขายซะหน่อย
จริง
ให้เขาให้ทหาร
โอเควันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย